พระเอ๋ นี่หลานตา จะเอ๋หลานตา <laughs> สัตว์ รวบสาม นี่เป็นไงโฟชัวอย่างเงี้ยไอสัตว์
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
มันก็แบนไม่ได้ดูเลยเนาะ
อืมไม่เป็นไรดีแล้วแหละ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เปิดมาเร็ว จ้าเล่นอัตยาปะพี่ว่าจะเล่นแก๊กว่ะ เอ้ยให้เบนเปิดก่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวมันพอเองเปิดอัตยาไปเดี๋ยวมันรู้ว่าจะเล่นแก๊กแม่งหยิบ ดักตัดไป เป็นไงพี่เก่งปะจ้า ไอเย็ดแม่เอลสุหลุด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
นะฮะ จนมาเห็นกับตา
สภาพ ละโม
ไอ้
รั่ว
เหี้ย จนมาเห็นกับตา
รั่ว
เอาไอ้นี่มา
เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
นาตยาก็ได้เออ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
น่าเอาสลิมมาวะ
จนมาเห็นกับตา
เออ
ทีมของคุณเป็น
เหี้ย
สัตว์
ฝ่ายเลือก
เหี้ยจริงเหี้ย เอ้า คืออย่างละนอบัดนี่
เป็นจังไดเนาะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เหี้ยกำลังจะเลือกแก๊กเลยวางแผนมาอย่างดีสัตว์ แม่งรีบตัดเลยไอ้เหี้ยจริงต้องเอลสูอะเอลสูกับยุ้ยอะหน้าแบนไอ้พวกอ้อยฟอเรนอะไรอย่างเงี้ย มัน วัดดวงเว้ยบางคนเล่นไม่เป็นก็กดมาไอ้เหี้ย มันไม่ค่อยแบบเล่นกันหรอกพวกตัวอย่างเงี้ย นู่นนุ่นไว้แรงสูงๆมึงอย่าเล่นเนี่ย
เหลืออีก10 วินาที
เอลสูน่ารำคาญจริงแต่นั้นน่ารำคาญปะล่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พี่ขึ้นรองเท้ามาก่อนดีกว่าวะจะได้เดินเกมไวๆหน่อย
I will deliver what I promised.
แก๊กแอบอยู่นี่ครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ไปไหนนอเออนี่ไง เจอแล้วเต้าอ้วน
Can't we all just get along?
ลงล่างแล้วพี่แกละ
เออ
เอ้ย เจ้าจะเอากู
เอ้า
มา
ร้อยต้องอย่างนี้ดีวะ
จริงดิพี่
I learned that from Ipman.
จ้ากลับบ้านกันเดี๋ยวเริ่มดักมันละ เคส
จบไหนอ่ะ
น่าจะจบบนเอ้ยจบล่างปะ
Eat, sleep, repeat.
พี่เห็นมันเหมือน
กลับดีป่าวะ
มันไปคุมแดงแล้วก็ฟาร์มแดงอยู่
ไม่กลับดีกว่า
Hush, hush.
เออฟิตก่อน มาแล้ว
You have been defeated.
พี่มา
กิซี่ยกจบเลย
An enemy has been defeated.
มาก่อน
Udorasi, Shumimen, Hoshomeden, Virushi.
จ้าตายปะน่ะถ้าตายได้หมดดงเลยนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been
ก
หมดเบนซ์หมดหมด
ูให้หมดเลยแล้วกูให้หมดเลย
defeated. An ally has been defeated. Double kill.
I will deliver what I promised.
Triple kill.
เบนซ์เปิดมังกรมานี่มานี่ เดี๋ยวลากมาฝั่งนี้ อย่าเพิ่งไปตีลากมานี่ก่อน มันยืนข้างนอกไป ยืนในพุ่มแล้วเปิดก็ได้
Can't we all just get along?
ออกมาหน่อยออกมาหน่อยเบนซ์ออกมาหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืมเดินไม่ได้
Has been defeated.
จ้าดักดักนี้จ้าดักนี้ดักนี้ เฮ้ยต้องไปล่างต้องไปล่างจ้าไอเบนซ์เจ็บ มา
An enemy has been defeated.
อืมพี่หนูโดนยก skill ไม่ได้
ถอยมา ถอยมาเร็ว ถอยมาเร็ว
เป็น
กูไอ้สัตว์ โอ้โหลูกอีดอกแก๊ก
Silence.
เดี๋ยวพี่ไปหาเยียบบอดกันวะ โคตรรำคาญเลยเอลสุเนี่ยไอ้เหี้ยของจริงไอ้สัส
ตกใจเชี่ยเพนว่ะเฮ้ย ล่อนไปล่อนมา
ไปเบนเดินเดินเลยเดินเลย
เออพี่ตั้ม
ว่าไงครับ
หนูว่าไปเจอ ไอ้เพน skin นั้นอะที่พี่บอกว่าขี้โกง
ดักดักดัก
Just follow
อะ
เออ
me.
กินสีดำดำปะ
โอ้โหมองไม่เห็นจริง
Hush, hush.
แจ็คพอตให้มันหน่อย แจ็คพอตให้มันหน่อย ก็มันโกงแต่มันแก้แล้วนี่จ้าดักดิดักดิ พี่เองดีกว่า
เอาป้อมก่อนพี่ เพนมาป้อม ร้องรอยอยู่ได้
เดี๋ยวไปไอ้นี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
แล้วมันดึงละ
ไป
สัวดึง
ถอย
พี่มีล้างแล้วนะ
ต้องลงดิเร็วมะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
พี่มีเลือดหลังป้อม
โอเค
Can't we all just get along?
มาหน่อยนึง
Your team has destroyed a tower.
นะ
Hush, hush.
ครึ่งหลอด
I will deliver what
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คลิปหมด
เอาคลิปเคคลิปไป
Your team has destroyed a tower.
ไปกลาง
กลางดิอย่าบอดทิ้งก่อนไปกลางไปกลางจ้าไปกลาง
The meaning of life?
อะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยห้ามมันดิห้ามมันดิ
กันก่อน
<laughs> ปาเลนไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย มาถึงเปิดอันติใส่กูเลยป้อมแตกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา มันออฟใช่ป่ะเฟอร์เรนอะ
เอออยู่ดีมันก็มากูงงมากเลยนะ
An enemy has been defeated.
อ่า อ่า
แป๊บแป๊บนึงอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกจ้า
ไปแอลซ้าย
Days when I didn't have to
ไปมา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 
I learned that from Hitman.
ไอ้เหี้ย ลุมไอ้สัตว์ ลุม
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ติดคือติดดง
Eat, sleep,
พี่เร็วอ๋อ
หึ เฮ้ยเดี๋ยวออกจากห้องน้ำก่อนวะ
Can't we all just get along?
ร้อย ไปไหมนะ
เออเออ
Hush, hush. Dragon has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เนต เดินล้างออกมาเลยอ่ะเอ้าสวยดิอย่างนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยกูรำคาญเอลสุมากเลยไอ้เหี้ย เปิดเลย
โอ้โห
เอ้า
พี่ร่างแตก
ร่างแตกก็ปล่อยครับ แต่ไปกันนะรู้ไหม อย่าไปกันนะครับเด็กโง่
กลับแล้ว
วันหลังให้มันแตกก็ให้มันแตกไปเลยเดี๋ยวไปตายนะครับ
เชี่ยบัสดักอยู่
The meaning of life? Breathe,
เกือบตาย
eat, and sleep.
เจอม้ามันก็น่าจะลงมาล่างนานแล้วทำเลนล่างไป
เล่นกลางเล่นกลาง นี่เป็นไง ดักพุ่มกูไอสัตว์เดี๋ยวก่อน
ไม่ดึก
ตายไอ้เหี้ย
สวย
เชี่ย
แต่เพนแม่งเอาสุดด้วยไอสัตว์
จะเกิด15 วิ
ตอนแรกกิ๊กซี่บอกกะเท่เลยอะ
ป้อมเลน
เอ้า
Dark ของเราถูก
โอ้โห
เชี่ย
โจมตี
ดีนะ ล้างมาถึงก่อน
อืม อืม
กูอยากเอาคาถากบฟาดไอ้จ้า
เอาดาร์กพี่ไปเอาดาร์ก
ส่งออกไปแล้ว
ชิบหายเลยไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งขอเติมเลือดก่อนเปิดดิเปิดเลย
เนยเคลียร์ ไม่มีมีคนแทง
เปิดได้เปิดได้
All just get along.
เฮ้ยเราติดไอ้นี่อยู่เปล่าติดอยู่เปิดไปเคลียร์คลิป
ดูได้
ได้ได้ได้
ก่อนปะ
I will deliver what I promised.
ได้
Hush, hush.
ไปเคลียร์คลิปคนหนึ่งไปเคลียร์คลิปคนหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเพนอย่างเงี้ย
ตาเอ๋ นี่หลานตา จะเอ๋หลานตา <laughs> จนมาเห็นกับตา <laughs> มาดิเว้น ดับสดฟอร์เรนหน่อยไอ้เหี้ย
นี่บ้าหรือเปล่า
โปชัวโป มันเปิดแมปไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
Eat and
มึงไหวป่ะไอ้เหี้ย ก็หา report กูน้อยหา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพื่อนมึงก็ไม่ห้ามนะให้มันปล่อยให้มันพิมพ์ได้ไงวะไอ้เหี้ย
I miss those days.
เอาป้อมกลาง
โดนเพนซะไอ้สัส เพื่อนก็ไม่ห้ามนะปล่อยให้มันพิมพ์มาได้ไอ้เหี้ยอายเขาไอ้สัส
เฮ้ยบัต
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
โหทีเดียว ไอ้เชี่ยละ
Silence.
นะครับ
Just get along.
จ้าบอกมาดิ เพิ่งซื้อโปรมาตึงๆเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
ร้อยทูบอก
โอ
ตา
้
จะโดนเอลสุยิงวะ
ยเฮีย
เอ๊ะ
ไปถอยก่อน โปรชัวร์ มึงไม่เขินเหรอวะไอ้เฮีย
Eat, sleep, repeat.
จ้าบอกกิ๊กซี่ดิเพิ่งซื้อมาโปรตึงๆเลยครับ แป๊บแป๊บไอ้แก๊กไอ้แก๊กไอ้แก๊กจะบินเดี่ยวแล้ว
The meaning of life? Breathe, eat, and
รวบสาม นี่เป็นไงโปรชัวร์อย่างเงี้ยไอ้สัตว์